พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่า หลังจากที่ศบคเริ่มผ่อนปลนมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ภาพรวมของเศรษฐกิจและประเทศเริ่มปรับตัวดีขึ้น และแม้จะพบการติดเชื้อในประเทศ แต่ก็สามารถติดตามตรวจสอบได้ทั้งหมด จนทำให้การแพร่กระจายของเชื้ออยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย โดยถือเป็นการทดสอบการทำงานของไทยที่ถือว่าทำได้ดีในระดับที่น่าพอใจ นอกจากนี้ตนยังได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้มงวดการป้องกันการแพร่ระบาดตามแนวชายแดน โดยให้เจ้าหน้าที่ลดอัตราการลาพักตามวงรอบออกไป ดังนั้นขอให้ทุกคนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยด้านการจราจร นอกจากนี้ทางคณะรัฐมนตรีจะมีการหารือการปรับเพิ่มช่วงวันหยุดยาว เพื่อช่วยให้เกิดการท่องเที่ยวเม็ดเงินหมุนเวียนทำให้เศรษฐกิจหลายด้านปรับตัวขับเคลื่อนห่วงโซ่ธุรกิจต่างๆ ให้สามารถขับเคลื่อนไปได้ในสถานการณ์ปัจจุบัน ส่วนโครงการภูเก็ตโมเดลนั้น ขณะนี้ยังไม่มีการยกเลิกไป แต่จะต้องพิจารณาปัจจัยและมาตรการต่างๆ ให้ถี่ถ้วน โดยขณะนี้จะต้องเน้นไปที่การท่องเที่ยวในประเทศ เพราะยังไม่สามารถอนุญาตให้ต่างชาติเข้ามาในประเทศได้ เนื่องจากต้องรับฟังเสียงประชาชนในพื้นที่ก่อน